โอเคพวกมึงก็เห็นกุญแจ ที่เก็บได้แค่10 อัน ก็พอ ไม่มีอะไรแหละ
มาลองให้
พอ วืบหนุนคอกกี้นอนแองแมงอยู่นั่น เพิ่งไปเคลียร์มาวันนี้ นี่ไอ้คอกกี้นอนแองแมงอยู่ ไม่ใช่อันนี้คือร่างมัน ใหญ่โตมโหฬารเลย
อ้าว มาแต่แรกดีว่า
นี่ คอกกี้ ไอ้หมายักษ์ หมายักษ์ ให้เพื่อนมึงอย่ากินปลากูอ้า เพิ่งรู้ว่าไอ้นี่มันบินได้ด้วย ไอ้หุ่นยนต์โง่นี่ เนี่ย มึงเห็นจรวดตรงนี้ใช่ไหม กดแบบนี้ กดไป ก็ใครเล่นในโทรศัพท์นะ กดไปตรงจรวดแล้วก็อันนี้คือยิงใช่ไหม แล้วนี่ก็กระโดดจึ๊บกดกระโดดค้าง นี่ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด อ่ะเล่นในคอมไม่รู้ว่าทำยังไง
โอ้ พอเปิดน้ำก็ปิดเองนะ
ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดวี ตึ๊ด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  ตูม ไอ้ วัว มาตายซะ อุ้ย ฟ้าแลบแลบ
ฝนก็มาครึ่งครึ่ง ฟ้าแลบแปบแปบ
โอ้ย
ฝนก็มาครึ่งครึ่ง
โอ้ยจะเป็นโควิดหรือเปล่า
ฝนก็มาครึ่งครึ่ง ว่าไงตู โอ้ยร้อน
แล้วก็บินตึ๊ดตึ๊ด จะบินยังไง อ้าวกูไปแล้ว reset เกมยังไง reset เกมยังไง อยากใส่คอกกี้อีก
รู้ไหม ฟ้าจะแลบแปบแปบ ฝนก็ตกครึ่งครึ่ง
ดูสายเป็นติ๊ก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  ไม่มีอะไรให้ขับขี่มั่งนะ ตำรวจก็ไม่มี ข้อดีในโทรศัพท์คือ ไม่เริ่มใหม่ นะ พอที่เราออกเกมไปพอที่ถึงด่านบอสแล้วออกเกมไปก็ จะมีคอกกี้มานั่งรอเราก็ไปสู้กับมันได้ ข้อดีก็คือเอาใหม่ได้ด้วยพอ คือดับเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ ก็คอกกี้ก็กลับมายืน ไม่รู้ว่ามันตายแล้วเกิดใหม่ได้ไง จึ๊บ จึ๊บ คอกกี้นะ ตายแล้วเกิดใหม่ได้ไง ชื่อมันก็คือหมามฤตยูสุนัขมฤตยูหรือเปล่า หรือว่า ชื่อตรงใกล้ๆเลือดมันคือ หมาสุนัขนะ อ่านว่าสุนัขนะ โอ้ย นี่ ที่ข้อเสียคือเลยไปไม่ได้อนาคต ไปอนาคตไม่ได้ นี่ ตรงรูปวัวก็เอามาเพื่ออะไรไม่รู้ กดแล้วก็ไม่มีอะไร กดรูปวัวแล้วก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปไอ้เนี่ยไอ้เกมโง่เนี่ย ดู เมือง หายไปหมดแล้ว แล้วถ้าตึกใหญ่โง่ๆอยู่ตรงกลาง แล้วก็เครื่องทำสายชู เหี้ยชิบหายแล้ว แล้วใหม่ เหี้ย ไอ อา อาโอเคกลับมาเริ่มใหม่ เมื่อกี้ก็ ออกเกม เริ่มใหม่ เข้าเกมใหม่ เมื่อกี้ก็เห็นเป็น เมื่อกี้ภาพลวงตา
โอ้ยตัว
เมื่อกี้มันคือภาพลวงตา อย่าไปเชื่อนะ เมื่อกี้คือภาพลวงตา ไม่มีอะไรแล้ว เมื่อกี้ภาพลวงตา เห็นไหม
ตรงนี้ก็คือป่าส้วม ให้เขาทำส้วมให้เพี้ย
ดูดิ
ทำชักโครกแล้ว
ที่ต้องปลดล็อกใช้กุญแจมันเอาใหม่ไหม อ้อ yes ไม่เอาใหม่ แล้วกูก็ไปหาไอ้คอกกี้ได้แล้ว จะได้สู้กับมันเต็มตัว ก็ไปเอาปืนก่อน ติดตรงตูดอะ ตอนนั้นไม่ได้เอา ตูดไป อันนี้ แล้วก็ปุ๊บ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  ไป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  แล้วก็เนี่ย ดูท่าเท่ๆของมัน ถอดเขาแล้วก็เอาปืนไป แล้วก็นู่น ปืนนู่น เป็นเหมือนเดิมเนี่ยมันไม่เปลี่ยนอะไรหรอ นึกว่าจะเปลี่ยนวะ นี่ไอ้ปลาตัวปัญหา
น้ำมาตัวเอ้ย
ปลาตัวปัญหา ที่กูเกลียดมัน แล้วปืนมา
ยังไม่เปิดน้ำเลยอ่ะ
ไปฮะไป ปลุกคอกกี้ตื่นก่อน โอเค พอคอกกี้ตื่นก็ทำประตูให้มันออกมา แล้วพวกตื่น แล้วก็ข้าม กูจะให้มึงยืนเต้นนะ ยืนเต้นให้ดูหน่อย
เป็นไร
เต้นให้ดี
เป็นไร
เอาปืนมา
ให้เรามาปืนนะ
เอา โอ้ ไม่มีปืนแล้ว ปืนปืนปืนกูต้องการปืน เอา shit อันนี้ก็ได้วะ ไหนได้ปืนแล้ว
น้ำเยอะๆอยู่ในกระชังอ่ะ
ไม่มี ดู The Future ก็ไปไม่ได้
ไม่
อยู่ในโลก
น้ำในกระชังปลายปีมึงอ่ะเยอะไม่เยอะน่ะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บเอ้ยเอาดิ คือปืน ที่กูเกลียดอยู่เลย
เอา
เป็นกล่องแบบไหนดูหน่อยดิ ปืนอะไรไม่รู้ ไม่มีกล่อง
กลัว
แล้วต่อไป รู้แล้วนะ
กลัวมึงไม่รู้ที่จู กูจะกลัวอะไรอ่ะ
ไม่มีกล่อง
กูกลัวมึงไม่รู้นี่แหละ
โอ้ยจะอ้วก
รู้กูไม่กลัวกูกลัวแต่มึงไม่รู้
แบบ นี่แน่จริง แล้วมึงเอาปืนตรงคางกูมา มันเด่นดับจากคางเลยมีอยู่อันหนึ่ง เอาปืนก่อน ไอ้โคลาก็สะกิดนิดเดียวก็ยิงปี๊ดแหละ เอ้ยขอโรงงานไฟฟ้าไปอันหนึ่งนะมนุษย์ มนุษย์ ขอหน่อยนะ มนุษย์ โอ้โห ฟ้าแลบแลบ ก็อย่างที่เห็น ฟ้าแลบแลบ แบบ ขอสองอันเลย จะได้มีของ ไม่ใช่ว้าว้าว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 อะไรนะ โอ้ยไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ขยับ พังซะ มา ดูหน่อยสิ โอ้ไม่ได้ปืนค้างอีก กูจะคอมลายหมดไม่ให้มีโรงงานไฟฟ้าใช้ เราทำลายนี่ด้วย เอาดรอปของมาให้กูซะ นั่นน่าจะเป็นของดีนะ ไอ้ shit ไม่ Holy shit หน้าแดง เอา เอาเอา ไม่มี หนังสกุลฟ้าแลบแลบ กูไม่ได้จะเอากุญแจกูจะเอาปืน พอกูจะไม่เอาปืนมึงก็มาอยู่ได้อีปืนโง่เง่า กูจะทำลายให้หมดเลยกูจะไม่เหลือให้มึงไว้แล้ว โดยเฉพาะ เอ้ย ไม่มีปืนเลยเหรอ โอ้ย นี่ก็มาบ่อยสักที เปิด นอนดิ ฟ้าแลบๆอยู่ได้ ขอปืนนอนนะนี่แก เอาคนมาทำเป็นกวางดีกว่าไหมนะ โอเค อ๋อ ก็จะตก ตอนเช้าก็ไม่ได้เนาะ เอ้ยฝนเอ้ย ตกตอนเช้าได้ปืนค้างสกาเท บทที่จะมาก็มาเนาะ ได้แล้วกูไปต่อสู้มึงก่อนนะ ขอยิงตรงนั้น ขอยิงปลางูนั่นก่อน ปลา ลงมา ลงมา แด่ ปุ่มว่ะ คิวนี่มันดี ด้านหนึ่งมันพังสักทีสิ พัง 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 อย่าสายเอลไอหมาฟ้าแรกๆ อย่าเพิ่งสายเอลไปมากนะ ได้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 ชาร์จเลย ไม่ต้องเสียบแล้วอ่ะตรงนั้นอ่ะ เสียบตรงนี้ไม่เอาก็ได้ โอ เค รอจนกว่า มันหมุนแล้วใช่ไหม หมุนแล้วใช่ไหมนะ โอเคหมุนครบแล้ว ได้เวลากระโดดบิน ได้เวลาใช้ข้อดีแล้ว บิน เปิดเพลง โอ้ย โอเคขนาดนี้แหละ มึงมีเพลงมาให้สุดๆเลยเหรอ วุ๊บ บอกอุ้ย โอ้ เดี๋ยวก่อนได้เปิดเพลง ยังสม จ้า ฮอกกี้ ฮอกกี้แขนมึงติดไปแล้วน่ะ มึงไม่รู้เหรอ ฮอกกี้ ฮอกกี้ อย่าขึ้นหน่อย อย่ากด ไปฮอกกี้ ฆ่าคนอื่นได้ใจ มึง ฆ่าคนอื่นได้ดี งั้นตัวเองมาตายมั่งซะ ฮอกกี้ ตาย ต้องวิ่งแล้วสิ ฮอกกี้มึงมาแฮอกกี้ ฮอกกี้ มึงตายซะ มึงตายซะ ฮอกกี้ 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 ย่า ได้เวลาไปเล่นหุ่นยนต์ จึ๊บ โอเค ฟ้าแลบอยู่ตลอดเลย ตูม นิ่งๆ ไว้นะ หุ่นยนต์อันนี้มันจุดที่แก ไปไม่ได้ว่ะ ต้องรออีกทีนึงมั้ง จะไปได้ โอล่า ขอรบกวนหน่อยนะ บินจรวดขึ้น โอ้ โอม โอ้ ไม่